วันนี้นะคะก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องพกตัวนี้ไปด้วยนะคะ Risaya เอส เอส ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวคุมหิวนะคะ นี่เลยจะแนะนำว่าหลายๆคนที่กำลังคุมอาหารแล้วคุมอาหารไม่อยู่สักทีนะคะ นี่เราทานตัวนี้นะคะ หนึ่งเม็ดแบบนี้นะคะ นี่ตอนเช้าหลังตื่นขึ้นมานะคะ หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดก่อนออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะออกไปทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่าลืมนะคะพกใส่กระเป๋าไปด้วย ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการคุมหิวค่ะ แล้วก็เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ สามารถที่จะเบิร์นได้ถึงสองเท่าเลยทีเดียว ตัวพี่กิ๊กพิสูจน์มาแล้วนะคะ เหงื่อนี่คือแบบว่าชุ่มมากๆเลย แต่ว่าไม่ได้ทานแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของลำไส้ด้วย ก็คือไฟเบอร์นั่นเองนะคะ ไฟเบอร์ Risaya ตัวนี้พี่กิ๊กทานก่อนนอน ปกติแล้วพี่กิ๊กเป็นคนธาตุแข็งมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กิ๊กก็จะทานสองซอง แต่ว่าแนะนำให้หลายๆคนที่เพิ่งเริ่มทานนะคะ ทานแค่ซองเดียวก่อนนะคะ บวกกับตัว Risaya เอส เอส คู่กันแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะ เราจะร่างทองไปด้วยกันค่ะ